สวัสดีครับพบกับผมนะครับ1ซาวโปร มิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยนะครับ หลายๆท่านนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับสอบถามกันมาว่าเรามีงบไม่เยอะแต่เราอยากเล่นของแท้ญี่ปุ่นเล่นตัวไหนดีนะครับผมก็จะแนะนำตัวนี้นะครับที่ผมมีคือ YAMAHA REV 100 ญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับ เรื่องความหนาของเสียงเนี่ยสบายๆเลยนะครับหวานหนาฉ่ำนะครับ ออกงานใหญ่ได้สบายๆหรือร้องอยู่กับบ้านนะครับหัดร้องเพลงร้องสนุกสนุกได้สบายๆเหมือนกันครับที่สำคัญนะครับลูกเล่นปรับไม่ยากครับ เลือกเบอร์โปรแกรมนะครับแต่งหางสั้นหางยาวแต่งความหน่วงแต่งเลเวลความดังนะครับ สบายมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับว่าดีจริงๆนะครับนี่ไป อันนี้ยังไม่ใส่เอฟเฟกต์ครับ ฟังนะครับจะยังไม่ใส่เอฟเฟกต์
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจเทพบาทยาโม ที่ล้านเติบโต พระพรแม่ยา
อันนี้เราใส่เอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วครับเป็นไงครับหวานเลยนะครับ
ทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากวิภพวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ
อันนี้ปิดนะครับ
ให้ทิ้งบ้านไป
เสียงร้องก็จะแห้งเห็นไหมครับ
คำยา
เหมือนเราร้องปกติครับแห้งๆเราก็ใส่เข้าไปครับ
ดิน บัดนี้ลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้น สมราชบิน
อันนี้หาง
เบื้องบาทยา ตน คุณย่าโมเหมือนดังร่มโพ พังอาจคุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชน
นะครับถ้าสมาชิกท่านใดสนใจนะครับติดต่อโทร 082-329-2891 นะครับ1ซาวโปร มิวสิกนครปฐมรับรองว่าของเราคัดแต่ตัวเด็ดๆมานะครับไม่ผิดหวังนะครับตามงบประมาณตัวนี้ไม่ถึง 10,000 บาทนะครับ ตัวนี้ไม่ถึง 10,000 บาทอยู่ในราคาที่จับต้องได้สินค้าคุณภาพเรามีรับประกันนะครับ นำเข้ามาจากต่างประเทศรับประกันให้อีก 3 เดือน ไม่ต้องกลัวมีปัญหานะครับ ของเราไม่ยำไม่ช้ำไม่เละนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคนที่กำลังหาเอฟเฟกต์ร้องตัวหนึ่งดีๆนะครับ ในราคาที่ไม่สูง ผมบอกได้เลยครับว่าเสียงดีกว่าเอฟเฟกต์ใน mix แน่นอนครับเพราะเอฟเฟกต์ใน mix เสียงมันบาง ร้องแล้วมันเหนื่อย นักร้องก็จะบ่นว่าโอ้โหทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ใช่ไหมตัวเนี้ยหนาเลยแหละ แล้วได้ญี่ปุ่นแท้ๆแน่นอนนะครับ ข้อสังเกตนะครับ หลายๆคนถามว่าทำไมที่อื่นเนี่ยเจอในเว็บทำไมมันถูกนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ตัวนี้ปลอมเยอะมากเหมือนกันนะครับ ดูก็ต้องดูให้เป็นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นแต่หน้าตาแล้วเราเฮ้ยทำไมถูกจัง ราคาป้ายแดงนะครับ จากบริษัทราคาตั้งประมาณ 20,000 นิดๆนะครับ แล้วมันจะไปถูกได้ยังไงนะใช่ไหมล่ะ บางทีอะไรที่มันถูกเกินไปเราก็ต้องพิจารณาดีๆ อาจจะโชคดีได้ของดีก็ได้ หรือจะโชคร้ายได้ของปลอม อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ของเราแท้ทุกเครื่องนะครับ เพราะเราต้องการขายของดีครับ ติดต่อนะครับ นี่ตาม หน้านี่เลยครับ หน้าคลิปเลยนะครับ ลงรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ มีวิดีโอคลิปเด็ดๆมานำเสนอต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ บางคนจากเล่นไม่เป็นดูจนเล่นเป็นก็มีนะครับ บางคนดูมาหลายปีเพิ่งจะซื้อก็มีนะครับ <laughs> มันมีทุกแบบนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับ อันนี้ก็ลูกค้าสนใจก็พร้อมส่งครับผม